Rage on that beat, going crazy.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube MU NINE รถขุดแบ็คโฮนะครับ สำหรับคลิปนี้จะพามาดู จ่าติครับ จ่าติเอา เอ็ม เก้าสิบห้า ออกมาโซโล่ครับ น่าจะตัดหญ้าครับ เดี๋ยวพามาดูการทำงานของ เอ็ม เก้าสิบห้า นะครับ โอ้โหแรงมากครับ เร็วแรงจริงๆ ของพี่ตินะครับพี่ติโซโล่ ดูครับเรียบเลยครับ เสียงท่อลั่นๆ เก้าสิบห้าแรงม้าครับคูโบต้า เอ็ม เก้าสิบห้า พี่เป้ เจ๊ ดูครับแรงจัดแรงจัด ใบตัดข้างหลังโอ้ใหญ่มากครับ เครื่องตัดหญ้า เอ็กซ์ เอส หนึ่งร้อยหกสิบ แซด นะครับชื่อรุ่นชื่อยี่ห้อของใบตัดข้างหลัง ประกอบใส่กับคูโบต้า เอ็ม เก้าห้า เก้าห้า แรงม้าครับ ลงตัวจริงๆครับคู่นี้ หน้าชนแล้วครับหน้าชน ชน รากไม้ครับ ดูการทำงานนะครับของเจ้า เอ็ม เก้าห้า ไปนะครับ เร็วแรงจริงครับ ไม่แกะกล่องวันนี้ลงงานวันที่สองครับ หลังจากเมื่อวานลงงานแรกที่สนามบอลครับ วันนี้มาตัดที่ บริเวณห้องพักนะครับ แรงจริงๆครับ คูโบต้า เอ็ม เก้าห้า Heavy Cylinder ล้อยังเอี่ยมนะครับล้อกับใบมีดครับใบมีดจะไม่ถลอกเลยครับ ดูการทำงานเลยนะครับ โดยพี่ตินะครับ จ่าติจ่าติ โชเฟอร์ประจำทีมงานครับ สุดยอดครับพี่คนนี้ขับรถบัสก็ได้นะครับ ได้หมดครับ ได้ทุกคัน ปกติเป็นคนขับรถบัสนะครับวันนี้มาจับคูโบต้าดูครับ โอ้ตัดดีมากครับเรียบเลยครับ แปนเลยแปนเลย ลาบเป็นหน้ากองเลยครับ ใช้เวลาไม่ไม่นานนะครับแบบนี้ รวดเร็วครับสะดวก สามารถสั่งซื้อไปใช้งานได้นะครับเครื่องตัดหญ้า sx หนึ่งร้อยหกสิบ Z ต่อเข้ากับ KUBOTA M เก้าสิบห้า ครับลงตัวจริงๆครับ ลงตัวจริงครับโอ้มีฝืดมีฝืด มีฝืดมีฝืด ติดอย่างง้อ โอ้เป็นวงลูกพี่ ดินไหลวะ พุ่งเลยครับ ปั่นจนเป็นวงครับ ตัวแรงของเรา ดูการทำงานไปนะครับ ของพี่ติกับเจ้า M เก้าสิบห้า คูต้า M เก้าสิบห้า จะแรงแค่ไหนนะครับ ดูครับหญ้ารกๆไม่ลาบเป็นหน้ากองครับ โอ้เรียบเลยนะครับดูครับ ตัดได้แต่แนวตรงนะครับแนวโค้งไม่ดีนะครับไม่แนะนำ แนวโค้งเดี๋ยวหางมันจะพังง่ายนะครับ โอ้โหยิงยาวเลยครับยิงยาวเลย ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ เดี๋ยวพามาดูบรรยากาศดีๆแบบนี้นะครับกับ ทีมงานพิติ คูโบต้า เอ็ม เก้าห้า ครับ แรงจริงครับแรงจริง แรงจัดชัดจริง อืม รวดเร็วมากครับ เป็นงานที่ดีเลยครับ ลงตัวกันมากครับคู่นี้ เอ็ม เก้าห้า กับเครื่องตัด เอส เอ็กซ์ หนึ่งร้อยหกสิบ แซด นะครับ เครื่องตัดหญ้า สามหมื่นกว่าบาทครับ skill การตัดไม่ธรรมดาเลยครับ สำหรับพี่ติของเรา โอ้โหไงกุ๊บครับไงกุ๊บ แจ๋วแล้วครับช่วงนี้แจ๋วแล้ว <coughs> อืม สุดยอดมาก แรงจริงครับ แกะกล่องแกะกล่อง ลงงานวันที่สอง โอ้โหจวดจริงครับ ทีมงานครับจ่าติจ่าหนึ่งครับวันนี้มาดูแลกำกับ เสียหนึ่งครับสำหรับเสียหนึ่ง โอ้เรียบดีเนาะ เร็วกว่าไหม การละ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ